สวัสดีครับผม <laughs> ง่วงจัดโดนหน้าผมง่วงปะ
ได้อยู่
วันนี้จะไปดูเสื้อผ้าตลาดมือสองนะครับผมตลาดร้อนสตาร์นะฮะปกติอ่ะมันต้องไปเช้านะครับผมเพราะว่าของมันหมดไวแล้ววันนี้เป็นวันจันทร์นะครับเขาเปิดวันจันทร์กับพฤหัสแล้ววันพฤหัสเนี่ยมันจะเป็นของเหลือจากวันจันทร์นะ เราเลยต้องไปวันจันทร์เลยผมกลัวนอนแล้วผมไม่ตื่นไงผมเลยแบบว่าซัดไปแม่งตอนนี้ ครับไปเจอกันที่ตลาด ถึงแล้วครับผมทุกคนเดี๋ยวเดินไปโคตรขี้เกียจจัดแต่เดี๋ยวข้างหน้าไม่มีที่จอดรถนะครับผม
วันนี้มีแผนจะซื้ออะไรไหมดูอะไรไหม
มีครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้อะไรไหมผม
ไป
พอเปิดได้ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวรถร้อง
เฮ้ย
ไม่ร้องหรอก
<laughs> ไอ้เหี้ย
เผื่อเขาลืมล็อกรถเนี่ยผมเคยอยู่เดิน เมื่อก่อนตอนผมเด็กๆผมไล่เปิดทุกคันเผื่อเขาลืมล็อกรถ
ร้องทุกคน
ไม่ร้อง
มึง ตอนเด็กทำอาชีพอะไรเนี่ย
ลืมโทรศัพท์นะครับผมแย่สุดๆตลาดอยู่แค่เอื้อม ของโคตรเยอะผมบอกเลยเป็นแบบว่าตลาดระยองอะนะที่นี่เยอะสุดแล้วรอเลยครับรออะไรไปเจอนู้นป้ายไอ้เฮียเดินเหยียบอ้วกใครอ้วกไปวะเนี่ยเต็มที่เลย อ๋อมันไม่ใช่อ้วกนะครับทุกคนมันคืออาหารหมาแบบว่า3กองผมเหยียบกองนู้นไป ไปตลาดกันดีกว่าเมื่อกี้ผมเหยียบนี่ด้วยนึกว่าอ้วกไอ้เฮียนึกว่าอ้วก สิ่งที่เราตามหาอยู่ข้างหน้าเราแล้ววิก๋วยจั๊บปะ ร้านแบบเนี้ย
กินก๋วยเตี๋ยว
ก็กินได้เยอะไงกินเยอะเฮ้ยตรงนู้นมีข้าวแกงนะผมเคยกินตรงข้างหน้านู้น
ข้าวแกงละร้าน
ตรง
แม่เพื่อนหนูเอง
เหรอเจอกำลังจะบอกว่าไม่อร่อยเลยแม่เพื่อนจริงปะเนี่ย <laughs> หยอกหยอก ร้านแว่นปะซื้อแว่นปะ นี่ไงข้าวแกงปะหิวยัง แต่มันเป็นแบบทรงแกงป่านะผมว่า ผมกินไม่เป็น
ไปข้างหลังเลยปะ
ปะไปดูมือสองผมมาบ่อยอยู่เมื่อก่อนนะ
ที่เต้นแบบเป็นเอวขึ้นปะ
ขนมเบื้อง
อันนั้นมันอะไรวะ
มาบอย
<laughs> อะไรวะเนี่ยมาบอยเฉย
เต้นดิ
เต้นดิ
ไม่เอา
เต้นไม่เป็น
คนเยอะเกิน
หน้ากล้องวะนะ
เต้นให้ดูหน่อยเต้นตามเลย
เออเอาดิ
นี่ครับแบบนี้ผมจะบอกว่ามันทำอย่างนี้ไปกันดีกว่า เดี๋ยวดูเสื้อก่อนนะครับผม พวกแพงๆจะอยู่ข้างบนนะแต่ต้องถามว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเลือกป้ายเป็นหลักนะครับผมจับจ้าบหน่อยพวกป้ายแบบนี้นะครับผม
อุ้ยสวย
ถ้าเป็นแอนวิลนะเราจะเลือกสีแดงป้ายแต่เป็นแอนวิลฟ้าคือปีใหม่นะครับผมเราไม่เอา เก็บ เสื้อพวกนั้นก็แพงนะเสื้อพวกเที่ยวไทยเมื่อก่อนอะที่มันแบบกระบี่อะไรพวกเนี้ย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหัง
แพงตัวอย่างต่ำก็600
ราคาพระนี่นะ ราคากรอบ
ผ้าบางว่ะทุกคน
ก็สวยอยู่นะแต่
เอาไปใส่เล่นแบบไม่คิดอะไรผ้าบางด้วยผมชอบผ้าบางเชี่ยเสื้อโค้กเอาเลยซื้อไปใส่แบบ80ป่ะสีม่วงตัวเล็กๆเอวลอยนิดหน่อย ได้แล้ว2ตัวพอ เดี๋ยวไปดูกางเกงพวกดิกกี้พวกโวคอมนะครับผมข้างหลัง ของเยอะมากนะครับผมเป็นแบบว่าพวกมือสองนะ เลือกดูได้แบบว่า ดีเยอะ นี่ไงหมวกดูหมวกปะใส่หมวก เลือกได้นะหมวกแบบนี้ถ้ามันใหญ่อะนะ โคตรเฟี้ยว
ของเด็ก
เชี่ย
ของเด็กน่ารักเนอะ
มันก็ไม่เชิงเด็ก
กาเล่เหรอ
แต่เนี้ยน่ารักมาก
ใส่ไม่ได้นะ กลิ่นผ้ามือสองมันโคตรหอม
เราแบบจับไปขายตัวแบบดีๆตัว200-300ได้วะ
ได้ที่นี่เขาไม่ได้ขาย ดิกกี้พวกดิกกี้โวคอมก็500-600นะ
หรอ
แพง เยอะมากว่ะ ได้แล้วพี่ ตอนนี้พี่เอิร์ฟก็ได้กางเกงมาแล้วนะครับผม1ตัวนะฮะเป็นกางเกงที่เอวพอดีกับเขาสุดๆตัวละ60 บาทเท่านั้นเอง ผมชอบเล่นผ้าขาว ดูป้าย
ก็ดีนะ
เนี่ยป้ายอะไรอ่ะเราต้องรู้ป้ายยังไงอ่ะ
ฮาเนี่ยก็ดีเหมือนกันมันก็เป็นป้ายนอกหมดนะป้ายอเมริกาเลยเนี่ยเสื้อยืดอเมริกานะ แต่ว่ามันเป็นปั๊ม
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
คอปัก
ใส่เชิ้ต
ผม เอาแบบที่ตัวเองชอบอะแบบนี้ผมว่าเสื้อ80เนี่ยแล้วก็ป้ายเก่า
อยากดูป้ายไหน
แอนวิลแดง เมื่อกี้ที่เราดูเป็นแอนวิลฟ้านะอันนี้เก่ากว่า มันเล็กไป แต่ ถ้าแบบไอพีทใส่สวยเลย ผ้าขาวเยอะมากเลยครับร้านเนี้ย
อันนี้ที่ไหนครับ
อันนี้ตลาดร้อนนะครับผมสตาร์
จังหวัด
ระยองลองมาเดินดูนะครับผมบอกเลยว่าของดีๆเยอะแต่ว่าเราต้องหาเองนะมาเร็วๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าของหมดเร็วมาก
เนี่ยอยากให้หารองเท้าให้ซันคู่หนึ่ง
รองเท้าอะไรรองเท้าผ้าใบ
เออผ้าใบ
เห็นใส่คู่เดียว
เออมีคู่เดียวเอาพวกแบบไนกี้หรือพวกอะไรก็ได้
นี่ไง
แอร์
หูยังสวยอยู่เลยเนี่ยยิ้มไอ้แบบว่ามันยังไม่ย่นเลยนะ
ได้หลวมเลยนะ
เหลือเลยเนี่ย
อ๋อถอดกินข้าวกันนะฝนตกเฉยเลยว่ะ แย่เลยเนี่ยคนทำมาหากินเฮ้ย
โอ้ยไม่
<laughs> เหมือนไม่ไปดูแว่นผมอยากเห็นผมอยากดูแว่นปะ เนาะ
อ้อนจังวะ
มีหมาเฉย
ฝนมาแล้ว
พี่ครับนี่เท่าไหร่ครับ
ฝั่งนี้60 2 อัน 100
อ๋อไม่ใช่หรอก
มีนะกุชชี่อ่ะไอตัวนั้นถ้ามันเขาออกทำงี้พี่ทำให้ มันง้างออกหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
วิธีง่ายๆ basic
หมาเห่าใส่ไม้
ให้มันสวยนะให้มันสวยนะให้มันสวยนะ เท่าไหร่นะครับพี่
60 2 อัน 100ครับ
60เอง
เปียกแน่นอนฮะ
เดี๋ยวเราใส่เลยผมคืนได้ไหมพี่
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม กุชชี่
ไปยืนด้วยกันดิ
อู้หลาล่า
เท่ก็เท่อะ
ฝนตกแล้วอ่ะเดี๋ยวผมเก็บไมค์ก่อนเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับผมเพราะว่าโคตรเซ็งอ่ะแต่ดีแล้วได้กลับบ้าน แต่คือนานๆทีผมจะมาไงแต่ก็เซ็งคือแบบได้ลงจากรถมาแล้วนะแต่เดี๋ยวต้องเก็บกล้องแล้วไปเก็บก่อนนะครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดร้อนนะครับผม
เสร็จแล้ว
อ๋อ ฝนมันตกนะครับก็เลยยังไม่ค่อยมีอะไรให้ซื้อเท่าไหร่เลยก็แบบร้านเขาก็เริ่มปิดกันหมดแล้วเราเลยคิดว่าเรากลับบ้านดีกว่าแค่นี้ก็ผมก็ได้เสื้อมา4ตัวแล้วนะครับ
ได้กางเกงตัวหนึ่ง ซันได้อะไร
กางเกงตัวนึงกับแว่นค่ะ
โคตรจ้าบผมบอกเลยเมื่อกี้เดินตอนเดินเข้าตลาดมีป้าชมเลย
ว่าหล่อ
ว่าน่ารัก
เขาบอกว่าคู่นี้น่ารักมากเลย
จริง
รับบทแฟนทิปหนึ่ง
ไว้เจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้าผมบอกเลยว่าเดี๋ยวในอนาคตอ่ะผมจะมาซื้ออีก เจอกันครับผมบาย